กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภ ท่านที่เกิดราศีพฤษภจะอยู่ระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน เบยิปซีคลายใจฝากแนะนำเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ของเบคือ 095-532-5693 095-532-5693 ส่วน LINE ID BAYTAROT BAYTAROT เบทาโร่เอาไว้โทรนัดดูดวงกับเบยิปซีคลายใจนะคะ แบบ private และยังสามารถดูผ่านวิดีโอคอลได้ด้วยเช่นกันนะฮะ วันนี้มีหินมานำเสนอนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดราศีพฤษภอันนี้เขาเรียกว่า Green Aventurine เป็นหินประจำราศีพฤษภคุณสมบัติของ Green Aventurine เนี้ยจะช่วยให้ตัวท่านเนี่ยนะคะ มีความเบิกบานใจ มีความสุขใจ มีชีวิตรู้สึกมีชีวิตชีวา รู้สึกมี alert อะมีความสุขอะนะ อันนี้เรียกว่า Green Aventurine นะคะ เป็นหินประจำราศีพฤษภ คราวนี้ท่านใดต้องการครอบครองหิน Green Aventurine นะคะเบยิปซีคลายใจแนะนำให้ท่านนะคะ ไปที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลา ชื่อร้าน Stone Believer นะคะ อยู่ซอยนาคนิวาส 21 ลาดพร้าว 71 ใกล้ๆนี่เองค่ะนะคะ ส่วน อุปกรณ์ที่เบใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไพ่นะคะชุดใหม่ล่าสุดเลย ไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อนนำมาใช้ในรายการ เบยิปซีคลายใจนี่แหละค่ะ ดูดวงกับเบยิปซีคลายใจนี่แหละค่ะ ทางช่อง YouTube แห่งแรกเลยในโลกนะคะ คราวนี้แต่เบก็ได้ไพ่ชุดนี้มาหลายปีแล้วนะคะ ไพ่ชุดนี้ก็มีชื่อว่า The Grid Graph Tarot The Grid Graph Tarot นะคะ ผู้วาดเนี่ยเป็นชาวอังกฤษชื่อจอห์น ดันแคนจอห์น ดันแคนนะคะ เป็นชาวอังกฤษ และภาพไพ่ของเขาเนี่ยสวยงามมากนะคะ เบยังไม่ได้ใช้ไพ่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้เบยิปซีคลายใจนำหินสีมหัศจรรย์เนี่ยมาพยากรณ์ดวงชะตาเนี่ยให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ หินเหล่านี้เขามีพลังนะเขามีอายุเป็นพันปี แต่วันนี้ใช้แค่10ก้อน เอาละค่ะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภทุกคนทั่วโลกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดีๆ ทำจิตใจให้นิ่งๆ ทำจิตใจให้สงบ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจ ไล่คาถาแล้วนะคะ โอมอคีพหูบุพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยะเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมาตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เอาละค่ะ เดี๋ยวเลือกหินออกมาเนี่ย10ก้อน โอ้ได้หินเนี่ยสวยๆทุกก้อนเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจแนะนำหินเนี่ยให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อนนะคะ ก้อนแรกเนี่ยเราเรียกว่า moonstone นะคะ สวยงามมาก ก้อนที่2เนี่ยเป็น green aventurine ก้อนที่3 orange aventurine ก้อนที่4คือคริสตัล ก้อนที่5คือ ฟลูออไรด์ฟลูออไรด์ก้อนนี้ล่ะค่ะที่นักวิทยาศาสตร์สกัดสารฟลูออไรด์ไปทำยาสีฟัน ต่อมาเป็นแคลไซต์นะคะหินสีเหลืองสวยงามมาก โรโดไนต์ต่อมาเป็นซิทรีน ต่อมาก็จะเป็น ลาบราดอไรต์หินแม่มด ก้อนนี้ก็จะมีพลังมากเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยก็จะมีความเย็นเห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะต่อมาก็จะเป็นคริสตัล นะ เอาละท่านที่เกิดราศีพฤษภคะตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นคนเก่งมีความอดทนเป็นคนฉลาดหลักแหลมไหวพริบดีนะคะและที่สำคัญเลยตัวท่านเองในช่วงเดือนพฤษภประทานโทษค่ะอันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภ ในเดือนกรกฎาคมนะคะแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองเนี่ยมีในเรื่องของความมีเสน่ห์ตัวท่านจะมีเสน่ห์ไปไหนมาไหนก็จะเป็นที่เสน่ห์มีความถูกอกถูกใจกับทุกคนในวงการมีเสน่ห์นะคะโอ้โหได้มีเสน่ห์แบบใครใกล้ชิดใครมาอยู่ใกล้ก็ต้องเกิดความหลงรักใคร่ตัวท่านแน่นอนนะต่อมา Green Aventurine เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะว่าการเงินการทองของท่านเนี่ยไม่ขาดมือ นะในเดือนกรกฎาคมนี้การเงินการทองดีมีการเงินการทองเป็นไงมีความมั่งคั่งนะคะการเงินการทองดีทีเดียวนะโอ้หินสวยอ๋อเบลืมดูไพ่ ของท่านที่เกิด ราศีพฤษภเดี๋ยวอ่านไพ่ก่อนนะคะขอย้อนกลับนะคะ โอ้โหขอย้อนกลับไปดูซิเมื่อกี้เราดู Moonstone ไปแล้ว นี่ไงตัวท่านเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะแต่แหม ไพ่อ่ะเหมือนกับท่านน่ะเก็บเนื้อเก็บตัวไปหน่อยนะคะเนี่ยในเมื่อตัวท่านเองมีเสน่ห์ก็ควรที่จะมีดีอะไรก็ตามนะมีความสามารถในด้านการงานหรือมีความสามารถในด้านใดๆก็ตามนะคะช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยตัวท่านควรนำสิ่งนั้นนะคะนำออกมาโชว์ The show must go on นะคะนำออกมาโชว์ให้กับทุกๆคนเนี่ย ได้รับรู้ถึงศักยภาพที่ตัวท่านมีนะคะ The show must go on นะคะนำมาโชว์นำมาแบ่งปันให้กับทุกคนทั่วโลกเลยค่ะนะ เห็นไหมไพ่เขาออกจะดีรัดสวยและหินเองก็บอกเลยว่าตัวท่านมีเสน่ห์ ส่วน Green Aventurine เนี่ยบอกเลยว่าการเงินการทองของท่านเนี่ยไม่ติดขัดนะ ลื่นไหลลื่นปรื๊ดนะคะคำว่าลื่นปรื๊ดเนี่ยเบยิปซีคลายใจได้มาจากทฤษฎีกับหลังหันนะคะของ masterprin.com นะคะรวยเฮงเก่งดีช่องหลักรวยเฮงเก่งดีใน YouTube ลองเข้าไปรับชมดูนะคะแล้วตัวท่านเองอ่ะจะมีชีวิตใหม่ ลองเข้าไปรับชมดูเบบอกแค่นี้แหละลองเข้าไปรับชมดูเองอันนี้ส่วนการเงินเห็นไหมเนี่ยเห็นป่ะได้ Green Aventurine การเงินดีการเงินไม่ขาดมือไพ่ก็บอกมาอีกช่วงนี้หยิบจับอะไรนะเป็นเงินเป็นทองความมั่งคั่งความลื่นไหลความลื่นปื๊ดความร่ำรวยมาสู่คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ คุณไม่เห็นดาวเหรอคะคุณดูดาวสิคะทำอะไรก็ได้ดาวอะ ทำแล้วได้ดาวนี่ก็แสดงว่าไม่ธรรมดานะคะต้องมีความสามารถเลยแหละ ถึงได้ดาวมันไม่ได้ได้ดาวกันง่ายๆนะคุณเนี่ยดังนั้นการเงินการทองเนี่ยได้ มาจาก กำลังกายกำลังใจกำลัง แรงใจแรงสมองของตัวท่านเองนี่ไงดูสิเห็นไหมท่านดูเห็นหมีไหมคะเนี่ยมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากตัวท่านเองนะคะโอ้โห บอกแล้วว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีศักยภาพมาก นะนำศักยภาพเหล่านั้นออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ แล้วนี่ ผลงานโดดเด่นดี หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง very good อ่ะต่อมาดู Orange Aventurine Orange Aventurine เนี่ยบอกเลยนะว่าญาติพี่น้องเนี่ยมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่เนี่ยตัวท่านเนี่ยกันทุกฝ่าย แล้วก็เพื่อนฝูงมีความรักมีการให้ความรักให้ความจริงใจกับตัวท่านเนี่ยทุกคนนะเท่ากับว่าตัวท่านเองเนี่ยได้มีโอกาสได้รับความจริงใจได้รับความรักเนี่ยจากทุกคนทุกวงการ เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน อุ๊ยแต่ขอประทานโทษค่ะ เดี๋ยวไปขอสับไพ่ก่อนนะคะ ไหนดูซิ นะ นี่ อยู่ที่ตัวท่านค่ะคราวนี้ไพ่บอกมาเลยอยู่ที่ตัวท่านตัวท่านเนี่ยในเมื่อตัวท่านได้รับโอกาสดีๆนะจากทุกคนในวงการจากพี่น้องจากเพื่อนฝูงจากบุคคลชั้นแนวหน้าทุกวงการและเขาให้ความรักให้การสนับสนุนตัวท่านดีดังนั้นตัวท่านเองต้องเอาตัวท่านเองนี่แหละค่ะนำไปใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านั้นนะคะเห็นไหมบางทีอาจอยู่ด้วยกันแต่ว่าการแสดงความคิดเห็นการพูดคุยการดูแลเอาอกเอาใจใส่อาจน้อยไปนะคะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดค่ะ ต่อมาคริสตัลบอกเลยว่าที่อยู่อาศัยดี นะคริสตัลเนี่ยบอกเลยที่อยู่อาศัยดี ที่บ้านท่านเนี่ยนางฟ้าเทวดานะคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีนะคะแล้วบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วมีความอบอุ่นอยู่แล้วมีความสบายอกสบายใจ นี่ดูเห็นไหม โหบ้านหลังนี้อยู่แล้วดี นะแบบนี้เนี่ย ไม่ต้องไปไหนก็ได้นะคะ อยู่บ้านก็ happy มีความสุข นะคะ รวมทั้งในเรื่องของสถานประกอบการด้วยสถานประกอบการของท่านก็น่าอยู่นะคะบ้านหลังที่สองของท่านนั่นแหละสถานประกอบการเป็นบ้านหลังที่สองของท่านบ้านหลังที่สองก็น่าอยู่นะคะ นี่ไหมมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุข มีนางฟ้าเทวดาเขาเรียกว่า เทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่เห็นไหมคะบ้านหลังนี้โจรกับขโมยไม่ขึ้นแน่นอนโอ้โห ดวงของท่านที่เกิดราศีกรกฎนี่สวนกระแสจริงๆเลย ต่อมานะคะฟลูออไรด์บอกให้ทราบว่า ตัวท่านเองอาจมีโครงการดีๆโครงการใหม่ๆที่เขียน plan หรือเขียนโครงการเอาไว้แล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำดังนั้นหินเขาเลยแนะนำมาว่าให้รีบลงมือทำซะอย่าวางโครงการหรือว่าเก็บโครงการอันนั้นไว้ในลิ้นชักไว้เฉยๆให้นำออกมาปัดฝุ่นนำมาลงมือทำมาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วลงมือทำได้ทันทีในดูไพ่นะคะว่าถ้าลงมือทำในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นยังไง เห็นไหมถ้าท่านได้ลงมือทำแล้วก็ สิ่งที่ผลงานต่างๆจะได้รับการตอบรับจากบุคคลทุกๆวงการในวงสังคมนะแล้วก็เกิดความประสบความสำเร็จถึงเป้าหมายถึงฝั่งฝันเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะดูไพ่สิโหมีความสุข นะคะแบบนี้ช้าไม่ได้แล้วนะคะต้องรีบรีบลุกขึ้นมานะคะมาสร้างผลงานค่ะนะ นี่แคลไซต์บอกเลยนะว่าตัวท่านเองเนี่ยไม่ว่าจะมีในเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่กีดขวางใช่ไหมหรือเป็นกำแพงกั้นในการดำเนินชีวิตของท่านต่างๆนานาในเดือนกรกฎาคมนี้หินบอกเลยว่าตัวท่านสามารถกระโดดข้ามกำแพงกระโดดข้ามรั้วที่เป็นรั้วหนามสูงๆแบบนั้นเนี่ยไปได้อย่างสบายไปได้แบบอย่างชิลๆนะคะไหนดูซิไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกว่านี่ไงเห็นไหม ด้วยความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจเอาจริงเอาจังของท่าน นะคะด้วยความ มีในเรื่องของความนำศักยภาพนำความรู้นำความมุ่งมั่นความตั้งอกตั้งใจความมีระเบียบวินัยความจริงจังของท่านออกมาใช้ ความเอาใจใส่ดูแลอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องกระโดดข้ามกำแพงสามารถกระโดดข้ามกำแพงสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนั้นน่ะไปได้อย่างสบายไปได้อย่างชิลๆโอ้โห เท่ากับว่าดวงของท่านที่เกิดราศีกรกฎในประทานโทษเท่ากับดวงของท่านที่เกิดราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมนี้ อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะคะเห็นไหมคะเลิศ อ่ะเรามาดูต่อนะหินโรโดไนท์เนี่ย แจ้งว่า ความรักเนี่ยไม่ค่อยเลิศจะต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของความรักเนี่ยให้ดีขึ้นกว่านี้การดูแลเอาอกเอาใจใส่น้อยเกินไป โรโดไนท์บอกอย่างนั้น นะคะต้องพยายามดูแลเอาอกเอาใจใส่ความรักเนี่ยให้เยอะๆนะคะโรโดไนท์ เนี่ยนะต้องรีบเร่งนะต้องรีบเร่งดูแลเอาอกเอาใจใส่ความรักคนพิเศษของคุณเนี่ยให้ดีมีการส่งสติกเกอร์มีการส่งไลน์มีการคุยกันทางโทรศัพท์ถ้าหากอยู่ไกลกันนะคะแล้วก็ถ้าหากอยู่บ้านเดียวกันพักบ้านเดียวกันก็ไม่ได้แล้วจะต้องลุกขึ้นมาเนี่ยคอยเอาอกเอาใจใส่กันคอยดูแลกันมีความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยเยอะๆและพยายามสร้างในเรื่องของความโรแมนติกเนี่ยให้กับคนพิเศษของท่านเนี่ยให้มากๆนะคะตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะ ต่อมาดูไพ่แนะนำว่าอะไร ไพ่แนะนำว่า ผู้ที่เคย อาจจะงอนกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้านไม่กลับ อาจจะไปอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะไปอยู่บ้านเพื่อน ในเดือนกรกฎาคมนี้ความรักได้กลับคืนมาได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆได้มีการแสดง ความรักเนาะมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่กันเนี่ยมากขึ้นมีความจริงจังจริงใจกันเนี่ยมากขึ้นความรักเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะและสำหรับท่านที่ไม่มีคู่ระวังนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ละค่ะมีเกณฑ์ได้คู่นะคะ ต่อมา ซิทรีนซิทรีนนี่สวยนะ เนี่ยซิทรีนสวยมากซิทรีนบอกว่าสุขภาพของท่านเนี่ยจะต้องระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับในเรื่องของระบบลำไส้ระบบย่อยของอาหารดังนั้นท่านใดเนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวเบยิปซีคลายใจเองเนี่ยนะคะก็เวลาจะทานรับประทานพิซซ่าเนี่ยเดี๋ยวปัจจุบันนี้ก็สามารถรับประทานได้เพียงแค่ชิ้นเดียวอย่างขนมปังนะคะขนมปังก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อขนมปังฟาร์มเฮาส์ขนมปังฟาร์มเฮาส์เบทานได้ไม่เยอะนะคะก็ทานได้ชิ้นเดียวนะคะ เนี่ยเดี๋ยวนี้กำลัง จะ แนะนำว่าสำหรับท่านใดที่มีในเรื่องของระบบการย่อยอ่ะหรือระบบเผาผลาญที่แบบน้อยลงอ่ะประสิทธิภาพการระบบเผาผลาญต่างๆเนี่ยน้อยลงก็ทำไมคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการอาหารการกินระมัดระวังในเรื่องของให้รับประทานอาหารเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินนะระมัดระวังเรื่องแป้งระมัดระวังเรื่องของเนื้อสัตว์นะคะให้ระมัดระวังให้ดีเลยอย่ารับประทานเยอะให้รับประทานเพียงพออิ่มนะคะเนี่ยเพราะว่าท่านที่เกิดราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมนี้แหละท่านเนี่ยมีเกณฑ์เลยนะจะมีในเรื่องของอาการท้องอืดท้องเฟ้อมีในเรื่องของอาการระบบลำไส้อะไรประมาณนี้ต้องระวังนะคะไหนดูซิไพ่บอกว่าอะไร ไหนดูไพ่บอกว่าอะไร ไพ่ก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมให้มาดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวเองเนี่ยให้มากๆพอเราดูแลตัวเราเองดีแล้วเราก็ดูแล บุคคลใกล้ชิดของเรา นะคะแล้วก็มานำประสบการณ์นำเรื่องราวดีๆเนี่ยมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในวงสังคมเนี่ยได้รับรู้นะคะเห็นไหมไพ่เขาสวยนะ ไพ่สวย เอาล่ะคราวนี้เราดูต่อ หินลาบราดอไรต์เนี่ยหินลาบราดอไรต์นะคะบอกเลย ว่า เดี๋ยวไปขอข้ามไปที่คริสตัลก่อนนะคะ คริสตัลเนี่ย หินคริสตัลเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องหน้าที่การงานของท่านในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้การงานของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ไปแบบว่าเป็นเส้น curve เนาะก็เป็น curve แบบว่าไปเรื่อยๆอะค่ะไม่โดดเด่นดังนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านที่เกิด ราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมจะต้องมีในเรื่องของความเอาอกเอาใจใส่มีความการศึกษาการเรียนรู้นะคะหรือมีการประชุมหรือมีการ ไปอบรมในเรื่องธุรกิจการงานหรือการเรียนอาจจะไปอบรมในเรื่องของภาษาอะไรเงี้ยหรืออาจจะไปอบรมในเรื่องของธุรกิจการงานที่ตัวท่านเองเนี่ยจับอยู่นะคะให้มากๆต้องไปเพิ่มเติมเสริมความรู้ให้เยอะๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยในเรื่องหน้าที่การงานการเรียนท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่าเขาอยู่ใน curve แบบว่า curve ระดับไปเรื่อยๆ curve ไม่สูงนะคะนิ่งๆนะคะไปเรื่อยๆนะคะไม่ค่อยโดดเด่นนั่นเองดังนั้นเนี่ยต้องมีการพัฒนา ในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนของตัวท่านเนี่ยให้เยอะๆให้มากๆค่ะนะคะ ต่อมานี่ไงให้มีความเอาอกเอาใจใส่ให้มีความมุ่งมั่นมีความจริงจังจริงใจในเรื่องหน้าที่การงานนะคะให้มากๆพยายาม present พยายามโชว์ผลงานของตัวท่านเองเนี่ยสร้างความโดดเด่นให้เยอะๆตลอดเดือนกรกฎาคมนี้อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการงานนะต่อมาย้อนกลับมาที่ลาบราดอไรต์ ลาบราดอไรต์เนี่ยบอกเลยว่าตัวท่านเองนะคะมีเรื่องราวบางเรื่องราวที่ท่านกำลังดำเนินการอยู่กำลังดำเนินการแล้วนะคะไม่ใช่หินก้อนนี้นะคะไม่ใช่ ฟลูออไรด์นะคะอันนี้ลาบราดอไรต์ลาบราดอไรต์เนี่ยกล่าวถึงสิ่งที่ท่านเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ เรื่องบางเรื่อง เรื่องบางอย่าง อย่างเช่นตัวท่านเองเนี่ยมี โครงการไปสอบกพ.ตัวท่านเองเนี่ยมีการหินลาบราดอไรต์บอกเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยช่วงนี้มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของวิชาที่จะไปนำไปสอบกพ.เนี่ยได้ด้วยดี หินลาบราดอไรต์บอกเลยนะว่าถ้าเกิดมีการสอบการ test ในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองสามารถที่ ทำข้อสอบกพ.ผ่าน กรณีอื่นเช่นกันนะคะ นะเอาละค่ะเรามาดูไพ่บอกว่าอะไร โอ้โหดูไพ่สิ สวยงามมากเห็นไหมไพ่ยังย้ำมาเลยบอกว่าตัวท่านเองอ่ะมีการเตรียมตัวที่ดี มีการศึกษามีการค้นคว้ามาอย่างดีแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องนั้นอย่างดี นะคะโอ้เลิศ ดวงของท่านที่เกิดราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ อ๋อย้อนกลับไปนิดนึงนะคะของส่วนในเรื่องกรีนเวนเจรีเนี่ยการเงินดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะให้ท่านเนี่ยไปดูกองทุนต่างๆที่ธนาคารเขาจัดเตรียมไว้ให้หรือนำเงินไปลงทุนทางด้านธุรกิจนำเงินไปซื้อทองคำแท่งนำเงินไปซื้อสลากออมสินนะคะการลงหรือนำเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์การลงทุนเหล่านี้นะคะท่านต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยก็มีครูรู้ใจดีมีผู้รู้ที่ใจดีมีครูบาอาจารย์ที่ใจดีมากมายมีโคชชิ่งใจดีมากมายใน YouTube นะคะท่านได้มา present มานำเสนอมาให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการ ทำธุรกิจต่างๆแบบนี้ใน YouTube ลองเข้าไป search รับชมดูนะคะ เบยิปซีคลายใจ ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกเลยค่ะที่เมตตาเบยิปซีคลายใจนะคะช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเบยิปซีคลายใจรู้สึกยินดีรู้สึกมีความสุขมากค่ะแล้วก็ยังไงก็ตามนะคะเบยิปซีคลายใจก็ยังแบบรบกวน ฝากนะคะเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกเลยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะให้กับเบยิปซีคลายใจต่อไปอีกนะคะแล้วก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจก็ขอให้ทุกๆคนทั่วโลกเลยนะคะโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ